สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณ มากันที่ ราศีต่อไป สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มากันที่ราศีกุมค่ะ มากันที่ราศีกุมนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรในเดือนนี้ เป็นการดูดวงแบบตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ดูได้หมดเลย ถ้าคุณมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีนี้ก็ดูได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ แต่มันเป็นการดูดวงทั่วๆไปนะมันอาจจะตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้มันอาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือ general reading ดวงทั่วๆไปนะจ๊ะหนูจ๋า อ่า ถ้าได้ตรงก็ดีใจด้วย ถ้าไม่ตรงก็อย่าว่ากันด้วยเป็นบันเทิง ด้วยเป็น guideline ดูเพราะว่าไม่มีอะไรจะดู ไม่มีอะไรดูมาดูก็ดีใจนะจ๊ะ จากไปก็เสียใจมาก็ดีใจ <laughs> โอเคไหมโอเคนะ เข้าใจตรงกันนะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะคะ ใส่แมสล้างมือ อย่าไปในสถานที่เสี่ยงระวังด้วยนะจ๊ะ เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองและคนในครอบครัว save ตัวเองและคนในครอบครัว โอเคไหม ด้วยความรักและความปรารถนาดีจากอาจารย์ อาจารย์เอาพลังงานบวกๆมาให้ ดูแล้วก็ดูแล้วขำๆไป ดูแล้วขำๆไป เอาพลังงานที่เป็นพลังงานดีๆ ไม่เอาความทุกข์ความโศกความเศร้า เดี๋ยวอาจารย์ขอดื่มน้ำที่ก่อน โอเค ความทุกข์ความสุขความเศร้าของทุกคนมันมีเยอะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยเอาพลังงานบวกๆมาให้นะ ให้ต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคอะไรที่มันถาโถมเข้ามาทำให้เราเศร้าใจหมองใจไม่สบายใจทุกข์ใจให้มันหายมารายหมดไป โอเคป่ะ มา ไพ่ใบแรก ไพ่พลังงานหลักของคุณหนึ่งใบห้าใบเป็นเป็นตัวตนของคุณณปัจจุบันที่คุณกำลังเผชิญอยู่ แล้วก็ อ่า แล้วก็ แนวโน้มคนที่คุณรักเขารู้สึกยังไง แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตของคุณจะเป็นเช่นไรนะจ๊ะ ไพ่ใบแรกสองดาบ เป็นอะไรจ๊ะ ละล้าละลังกับอะไรอยู่ มีความรู้สึกละล้าละลังตัดสินใจไม่ได้ การเพิกเฉยต่อปัญหาและอุปสรรคใดๆก็ตาม หรือการไม่ตัดสินใจอะไรทั้งนั้น คือไม่อยากคิด ตอนนี้ไม่อยากคิด อยากจะอยากจะพักกายพักใจพักไว้ก่อน พักเบรกไว้ก่อน ไม่อยากคิดอะไรทั้งนั้น ไม่อยากจะอยู่ในสถานการณ์ที่มัน คือมันเหมือนสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก จะทำอะไรหัวใจก็เจ็บ จะทำอะไรมันก็ทุกข์ จะเดินทางนี้ก็กลัว จะเดินทางนั้นก็กลัว จะเดินทางนี้ก็กลัว จะทำอย่างไรหัวใจมันก็กลัวทั้งนั้น การตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่างที่คุณ คุณอาจจะตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินทอง หรือเกี่ยวกับงานการไหม อาจจะมีโปรเจกต์งานใหม่ๆ มีความคิดเกี่ยวกับงานใหม่ๆ แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าลงทุนไปแล้วมันจะได้กำไรตอบแทนมาไหม ถ้าลงทุนไปแล้วมันจะได้ผลประโยชน์ตอบแทนมาไหม ได้กำไรหรือว่าได้ความสูญเสียไม่มั่นใจสักอย่างเลย ตอนนี้รู้สึกเครียดอยู่เหมือนกันนะ สองดาบคือการนิ่งเฉย การปล่อยให้ปัญหามันมันคาราคาซังไป แล้วก็ยังไม่ตัดสินใจทำอะไรทั้งนั้น คือรอเหมือนรอเวลารอโอกาสรอจังหวะที่ดีๆ แล้วค่อยตัดสินใจประมาณนั้น ระร้าระรังอะไรอยู่คะ คุณระร้าระรังอะไรอยู่ โอเคไพ่ห้าใบของคุณค่ะ King of Cup ว้ายังมีความรักอยู่ตรงนี้ ความรัก King ถือถ้วย จริงๆแล้วคุณก็มองความรักก็เป็นเรื่องที่มันอยากมาก็มา มันอยากไปก็ไป มันอยากมันอยากจะอยู่ก็อยู่ มันอยากจะไปก็ปล่อยมัน ก็เรียกว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งความรู้สึกที่ว่า ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามกรรม สัตว์โลกย่อมเป็นย่อมเป็นไปตามกรรม <laughs> รู้สึกแบบนั้นกลุ่ม คุณรู้สึกแบบนั้นอยู่ การวางแผนเอออาจารย์มองเห็นคุณวางแผนกำลังทำงานอะไรสักอย่างหนึ่ง การเริ่มการก่อกำเนิดความคิด การเริ่มคิดลงมือลงแรงกับสิ่งใหม่ๆ การมีความคิดใหม่ๆ ที่จะลงมือทำ ถ้าคุณอยากทำอะไรนะตอนนี้เป็นโอกาสที่ดี การงานนั้นจะสร้างเงินทอง ไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งการงาน แต่การงานที่เริ่มต้นนั้นจะ ประสบผลสำเร็จในสุดท้ายสุดแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าคุณเองยังช่วงนี้อยากพักกาย อยากพักใจ อยากเบรกพัก อยากอยู่นิ่งๆ อยากชาร์จแบตอยากอยากเติมพลังให้กับตัวเอง เหมือนพลังตัวเองมันมันถดถอยน้อยลงไปทุกที ทุกที ทุกทีแล้ว แรงกายแรงใจมันเหนื่อยอ่ะพักก่อน พักก่อน พักก่อน พักผ่อนประมาณนั้น อ่า ประมาณนั้น แล้วไงต่อ The Wheel of Fortune ว้าวว้าวว้าวจักรวาลบอกว่าคุณจะได้ที่ป่ะ จะได้เป็นที่ดินได้สมบัติได้อะไรก็ตามที่เป็นที่ที่เป็นมูลค่า หรืออาจจะได้คนที่เป็น คนมีสตังค์คนได้คู่ที่มีสตังค์มามาหนุนจุนเจือคุณหรือเปล่า ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะ เป็นไพ่ที่ดีทีเดียว The Wheel of Fortune จักรวาลบอกว่าถึงเวลาที่ฟ้าเปิดแล้ว โลกโลกเปิดฟ้าเปิดแล้ว สมควรแล้วที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆ ถ้าคุณทำดีไว้ คุณก็จะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนนะคะ คนเราทำดีก็ย่อมย่ำได้ดีใช่ป่ะ รอเวลาอีกนิดจักรวาลบอกว่าให้คุณรอเวลา อย่าใจร้อน อย่าใจร้อน ความคิดที่ขัดแย้งระวังความคิดเห็นที่ขัดแย้งขออีกสักใบดิ Justice ระวังการขึ้นโรงพักขึ้นโรงขึ้นศาลหรือคดีความใดๆก็ตาม หรือ Justice ในด้านของความรักมาบ่งบอกว่า ถ้าคุณอยู่ คุณเป็นคนเที่ยงตรงนะ ตรงไปตรงมาตรงตรง ตรงมาก ชอบอะไรที่ตรงไปตรงมาไม่ชอบอ้อมค้อมไม่ไม่แหลไม่เป็นประมาณนั้น เออ ประมาณนั้น คุณอาจจะคุยกับทหารตำรวจราชการสสอบตกำนันผู้ใหญ่บ้านก็เป็นได้นะคะ คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไง โอ้ยงานค่อนข้างเยอะทั้งเหน็ดทั้งเหนื่อยทั้งหนาวเหมือนกันงานเขาแต่เขามีรักครั้งใหม่แล้วนะจ๊ะเขา in love ด้วยล่ะ love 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 เขามี love love เข้ามา การงานของเขาก็ทำงานประจำทำไปเขามีเขามีโชคเรื่องการงานด้วยนะ คนที่คุณรักเนี่ย หรือเขามีความคิดจะใช้เงิน ใช้เงินก้อนโตหรือในความรักนี้มันมีการ support กันในเรื่องของการงานการเงินชีวิตและจิตใจเนาะประมาณนั้นหรือเปล่าจ๊ะ ขออีกสักใบเดเออ อ่ะ โอ้ยเขาเป็นความมั่นคง คนที่คุณคบอาจจะแก่กว่าคุณหรือคุณเด็กกว่าเขาก็เป็นไปได้ ความรักที่ที่เขาเองเขาเกิดความมั่นคงในตัวเขาเองนะ ในชีวิตเขาเขาอาจจะมีลูกแล้ว มีครอบครัวแล้วเขาเริ่มวางแผนสำหรับชีวิตสำหรับครอบครัวสำหรับอนาคต ให้เกิดความมั่นคงในทุกๆด้านในความรู้สึกของเขานะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ เขาคิดถึงคุณไหมล่ะเออเขาคิดถึงไหมก็มีบ้างเป็นบางครั้งบางคราวเคยเคยคนเคยพูดเคยคุยน่ะนะเพราะว่าบางคนมันห่างหายกันไปแล้วป่ะบางคนมันห่างหายไม่พูดไม่คุยมันหยุดมันพักมันเบรกกันไปแล้ว แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะสี่เหรียญ The Devil ค่ะไพ่ใบนี้มาบอกว่าตอนนี้มีเงินก็ save save หน่อยประหยัดประหยัดหน่อยแล้วคุณจะรวยในอนาคต The Devil ระวังไปเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีครอบครัวแล้ว คนที่เขามีเจ้าของแล้ว หรือจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่คุณมีเจ้าของแล้วคนมาจีบคุณอะประมาณนั้นแหละ พอคุณกำลังพยายามหาความชัดเจนกับอะไรหาอยากได้บ้านเหรออยากได้รถอยากได้ที่ดินเหรอ และอยากได้กับอะไรความรักไม่มีก็ได้ ความรักดีๆไม่มีก็ไม่เอาก็ได้ประมาณนั้นคุณเป็นคนชัดเจนนะทำบุญเยอะๆค่ะการทำบุญเยอะๆจะส่งผลให้ชีวิตคุณมันเกิดความ เขาเรียกว่ามันเกิดความอะไรล่ะมันเกิดความถ่องแท้ในศีลธรรม คุณอาจจะพยายามที่จะควบคุม control ความรู้สึกหรือตัวคุณเองก็ได้นะคะพยายามควบคุมพยายามเดินออกไปสู่สิ่งใหม่บางทีสิ่งที่คุณอยู่มันน่าเบื่อมันน่าเซ็งมันพยายามไปค้นหาสิ่งใหม่ๆในชีวิตนะโอเคไหมอ่ะไปต่อเขาคิดยังไงกับคุณคะเขาเจ้าชู้ว่าคนคนนี้ผู้ชายละมุนผู้หญิงละมุนเป็นคนฉลาดมีเล่ห์เหลี่ยมทำอะไรก็แล้วแต่ต้องมีผลประโยชน์ค่ะต้องมีผลประโยชน์เขาชอบความสัมพันธ์ที่ ที่เป็นความสัมพันธ์ที่ ความสัมพันธ์ที่ one night stand หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกไม่มัดชอบกันรักกันไม่ผูกไม่มัดกันอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาชอบความโสดของเขานะคนนี้ห่วงความโสดถ้าคนที่เขามีคู่อยู่แล้วคือเขามีเนื้อคู่เขามีเขามีคนในเขาเรียกคนข้างกายแต่เขาก็ยังออกบ้านก็ทำตัวเป็นเป็นคนโสดเชียวทำตัวรันรารันราร่องรอยรักตัวเองมาก แต่เขาก็รักครอบครัวนะเขาเป็นคนรักครอบครัวเขาเป็นคนรักคนรอบข้างของเขานะคนคนนี้ เขาเป็นคนราศีกันไหมคะคุณอาจจะคุยกับกันธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูลมเมถุนตุลกุมนะจ๊ะอ่ะไปต่อซิ คุณคิดยังไงกับเขาคะ คุณคิดยังไง คุณเหนื่อย คุณเบื่อ คุณเซ็ง คุณอยากหลุดพ้นจากความรู้สึกความเครียด ความตึงเครียด บางสิ่งบางอย่างจะพังลงมาอะไรล่ะ อะไรที่จะพังลงมา มีคนอยากจะทักทายคุณเหรอคะ ใครบางคนที่ยังอยู่ในจิตในใจ ยังอยู่ในจิตใต้สำนึก ยังอยู่ในอารมณ์ของคุณนั้น คุณอยากหลุดพ้นแหละ บางคนหลุดพ้นมาแล้ว บางคนมันพังกันไปนานและ บางคนมันห่างหายกันไปก็จริง ห่างหายเลิกลา ไม่ได้พูด ไม่ได้คุย แต่ก็ยังคงความคิดถึง มีคนจะทักคุณมาหรือเปล่าจ๊ะ มีคนบางคนจะทักคุณมา มีคนอยากจะจะอยากคุย เขาอาจจะส่องคุณอยู่เงียบๆ ห่างๆ อย่างห่วงห่วงหวงหวง แต่ไม่ทำอะไรก็ได้นะ อ่ะ ไปต่อซิกลุ่ม กลุ่มจ๋า คนที่เบรกกันไป คนที่เลิกกันไป คนที่ไม่พูดไม่คุย คนที่ไม่ ไม่มีความสัมพันธ์กันแล้ว หรือนิ่งเฉยกันไปแล้ว เลิกกันไปแล้ว พังกันไปแล้ว จะมีโอกาสกลับมาได้ไหม ใครคนนั้นของคุณจะยังมีโอกาสกลับมาได้ไหมคะ ความสำตัวคุณเองไปเรื่อยๆกับชีวิตค่ะ ทำงานหาเงิน ก้มหน้าก้มตาวางแผนสำหรับชีวิต วางแผนสำหรับตัวเอง วางแผนสำหรับสิ่งที่คุณต้องการ วางแผนสำหรับตัวคุณ ถ้าใครอยากจะคุยก็คุย มันไม่อยากคุยก็ช่างมัน อยากทักก็ทักไปอยากทักก็ช่างมันประมาณนั้นอ่ะ เพราะว่าคุณอยู่กับความเป็นจริงเป็นหลัก พยายามเอาศีลธรรมเข้าข่มความสัมพันธ์ใดๆก็ตามที่เข้ามา คือคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะกลุ่ม แต่คนที่เข้ามามันอยากจะฟันอยากฟันหวังฟันเจ้าอ่ะ แล้วคุณก็อาจจะบอกว่าเจ้าอย่าหวัง เพราะฉะนั้นการอยู่คนเดียวหรือการอยู่กับครอบครัวน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับคุณแล้วจ้ะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหน เขาอยากให้การเกิดการเริ่มต้นใหม่ อย่าคิดอะไรมาก เขาคิดถึงคุณ Six of Cups ความรักนี้อาจจะเป็นรักสมัยเพื่อน ประถมมัธยมมหาลัย รักที่ต้องการความชัดเจนเขาให้ไม่ได้ รักที่อยากกักไว้แต่อย่ามาขอความชัดเจน รักที่มีความสุขต่อกัน แต่อย่ามาถามหาความสัมพันธ์ว่าอยู่สถานะไหน ประมาณนั้น <laughs> อ่ะ ไปต่อ อ่า คุณมีคนใหม่เข้ามาไหม คุณมีคนเข้ามาไหม คุณเครียดนะ เครียดกับสิ่งเดิมๆ ระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้าง บุตรบริวาร เจ้านายลูกน้อง คุณยังวนวนเวียนกับคนเก่าๆ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ มีคนมาแอบชอบเรารู้ไหมจ๊ะ มีคนมาแอบชอบ มีคนมาปากปลื้ม เขาอาจจะชอบนิสัยใจคอ ชอบในหน้าตา ชอบอะไรก็ได้เออ แต่คุณไม่ค่อยโฟกัสกับเรื่องความรักเป็นหลักหรอก คุณบอกรักไม่มี มีเงินโอเค <laughs> ประมาณนั้นอะ เหนื่อยเหนื่อยอยู่นะเราอะกุม ช่วงนี้เหมือนเหนื่อย เหมือนท้อแท้ เหมือนเครียด เหมือนจิตตกอยู่นะจ๊ะ save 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 ตัวเองแล้วชาร์จแบตหน่อย อ่ะ อ่า เขาฝากบอกได้ เขาจะฝากบอกอะไรคุณคะ เขาฝากบอก เอ้ย คนนี้จะได้เงินก้อนโตจากไหนเนี่ย เขาอยากได้ความช่วยเหลือเหรอ หรือความรักนี้มีการเปย์กันจ๊ะ ผลประโยชน์เงินทอง เขาก็ไม่ไว้ใจคุณหรอก เขาอยากให้ บางครั้งเขาคิดนะอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันกลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะแต่ว่าถ้ามันเป็นไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเขาก็ ก็ไปทำงานของเขาเขาคิดถึงคุณในบางครั้งบางคราวคิดถึงเป็นคราวๆบางทีก็ไม่ได้คิดถึงบางทีก็ไม่ได้ใส่ใจเลยบางทีอาจจะลืมคุณไปแล้วด้วยซ้ำจนความรู้สึกมันขึ้นมาประมาณนั้นอ่ะ คุณล่ะฝากบอกเขาห้าใบคุณบอกว่าอยู่ในเงามืดแบบนั้น ตามืดหน้ามืดมืดตามันมัวคุณเลยอยากออกมาอยู่ในที่สว่างบ้างแล้วคุณเลยอยากออกมาจากจุดจุดนั้นบ้างแล้วคุณไม่อยากเป็นส่วนเกินของใครสามถ้วยถึงคุณรักก็ตามถึงรักมากขนาดไหนชีวิตคุณจะตัดสินใจด้วยด้วยสมอง ตัดสินใจด้วยสมองและสองมือค่ะคุณเป็นคนที่ ถ้าไม่ได้แล้วได้แล้วมันไม่ดีไม่เอาดีกว่าประมาณนั้นแหละแล้วก็ไม่อยากเป็นตัวเลือกของใครคุณมีค่าพอคุณอยู่ในเงามืดนั้นมานานเกินไปแล้วคุณอยากได้ความสัมพันธ์ที่ดูแลจิตใจดูแลซึ่งกันและกันไม่ใช่ความสัมพันธ์ฉาบฉวยคุณมาโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินแต่คุณก็ยังไม่ไม่คิดถึงยังไม่หยุดคิดถึงคนคนนั้นคุณเดินออกมาเองด้วยด้วยจิตของคุณด้วยใจของคุณด้วยความรู้สึกของคุณเพราะนั้นไพ่แนะนำว่าคนที่ยังอยู่ในใจมันก็คงค้างๆอยู่ในใจนั่นแหละมันยังขาดกันไม่ได้เพราะเวรเพราะกรรมยังรู้สึกถึงยังนึกถึงยังเป็นเวรเป็นกรรมกันอยู่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า คุณพยายามตัดอกตัดใจและมาอยู่กับครอบครัวค่ะคุณอาจจะมีลูกก็ได้บางคนมีลูกแล้วมาอยู่กับลูกมาอยู่กับครอบครัวบางคนมีลูกไม่มีสามีอาจจะเป็นแม่ไม้ก็ได้บางคนมีสามีแต่ว่าอยู่ด้วยกันแบบกัลยาณมิตรก็เป็นได้ ในในตรงนี้ที่อาจารย์เห็นคุณอาจจะนะกุมคุณอาจจะมองเรื่องของการงานเรื่องโฟกัสชีวิตเป็นหลัก ไม่ได้เอาเรื่องของ ไม่ได้เอาเรื่องของความรักเป็นหลักเลยเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่คุณทำอยู่ คุณทำดีแล้วและจงทำต่อไปการอยู่ไปไปอยู่ในพื้นที่ของใครที่ไม่ใช่ที่ของเราตรงนั้นเราไม่ที่ที่ที่เรายืนควรจะยืนดังสง่าผ่าเผยเด่นสูงเป็นสง่าไม่ใช่ยืนหลบๆซ่อนๆนะจ๊ะ กลุ่มจ๋าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดูส่งตัวอะไรมาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ